กะปิลงไป ตำเครื่องแกงกะทิกันเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บใบชะพลูมาแกงคั่วกะทิใบชะพลูไส้ปลาดุกกันใบชะพลูคลองเผื่อนบ้านแต่ว่าเราขอเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็งามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ทำอะไรกันเนาะ
ให้ดูสวรส นี่ทุกคน สวรสของเรา นี่เลยแต่ เยี่ยวมันเหลวอันนี้วัวกินน่าวะ ทุกคนดูนี่ ปลูกทิ้งไว้แล้วมันก็มาไต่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  นู่นนู่นนู่นก็สุกแล้วนู่นนั่น
เอาเลย
เอาเลย <laughs> อืม
ได้แล้วไหนเกี้ยว โอ้
ได้ใบชะพลูมาพอควรแล้วเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ซอยตามที่เราต้องการได้เลยค่ะพี่แก้วชอบกลิ่นของใบชะพลูเวลาเอามาทำกับข้าวมากเลยค่ะมันหอมแล้วรสชาติก็ดีด้วยแกงคั่วกะทินี่เข้ากันมากๆเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วไปแกงกันค่ะ
ค่ะ เลย
น้ำไม่มีแล้วเหรอ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแกงคั่วปลาดุกใส่ใบชะพลูปลาดุกเอามาแกงคั่วกะทิแบบนี้คือร้อยมากๆเลยพี่แก้วชอบกินมากๆเลยราดน้ำแกงให้เล่นๆกินกับหมูผัดเค็มอีกสักนิดไอ้ยาเข้ากันมากๆเลยค่ะแต่ว่าพี่แก้วไม่ได้ทำนะคะวันนี้เพราะว่ายุ่งมากๆนี่ก็มื้อเที่ยงค่ะกินแค่อย่างเดียวก่อนทำไม่ลาวตอนค่ำค่ะมาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ
รู ค่ะ อัน คอน ค่ะ
อ๋อ
แกงเดียวก่อนนะ
ยุงใช่ไหม
นุ่งไป อืม
มือกับเวลาต้อง